กินก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน เส้นใหญ่วันนี้นะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ให้กิน แม่แจ็คเอาไก่มาจากกทมเนาะ อืม อร่อยมาก ตอนนี้ เที่ยงแล้ว กินข้าวเช้า เที่ยงแล้วค่ะ อืม อร่อยมาก แม่แจ็คปรุงแบบเผ็ดเปรี้ยวหวาน อืม ปกติจะกินเส้นเล็ก หมี่ขาว แต่วันนี้อยากกินเส้นใหญ่ อืม อร่อยมาก ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวไก่นานแล้วค่ะ อืม อือหือ อะไรสิ เฮ้ยหัวนี่ อืม บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ